ค่ะมาอยู่กับเพลงซ่าหมาแสบอีกแล้ว วันนี้เราจะมา เล่นเกมที่แบบ แลกเปลี่ยนสิ่งของเล่นกันนะคะ อันนี้คือแบบเป็นร้านช็อป ซึ่งเราก็ปลดล็อกมาได้ทุกอย่างแล้วนะ ขี้ อุนจิแล้วก็ เท้าแล้วก็กบก็จะแพงนะคะ ก็จะมีปืนฉีดน้ำตั้งแต่แบบของอ่อนๆขึ้นไปของที่แบบแพงๆแต่ลูกเต๋านี่มันไม่แพงนะเสียไป1บาท59เนี่ย ออกไปเหลือ58อู้ ก็จะมีแบบให้ต่อไปเรื่อยๆ กบก็แพงนะ อันนี้เราต้องซื้อไปให้เขาแล้วเราสามารถเรียกเอาของเขาเพิ่มได้ เยี่ยม ดูซิเมื่อกี้59ลดเหลือแค่1บาทจะได้เพิ่มเท่าไหร่นะคะ โอ้โหได้เพิ่ม64เมื่อกี้59ลดมา58เราลองเอาเป็น นี่โอ้โห68ลดเหลือ2เลยเหรอ ก็ดีนะได้เท้าหุย โอ้ย ลดแค่4เอง แต่ได้เพิ่มโอ้โห86แบบนี้ก็เสร็จโจ ก็เอาอันนี้ไปเลยเป็นแพนด้าโอ้โห ราคาแพงมากบวกมา โอเค หุยจ่ายไปอันเดียวสงสัยอีสี่น่าจะเป็นส่วนตัวนะ เคินขอโทษที่มีเสียงรบกวน ก็มีสุ่มกล่อง ทุก5ครั้งทุก2ครั้ง <coughs> ที่เราเล่นครั้งละ3กล่อง เล่นมานานจริงดูเงินดิ 10,743 บวกค่ะ นี่โอ้โห ได้มา2ชิ้นแค่จ่ายแค่ชิ้นเดียวแล้วไม่แพงด้วย แต่ชิ้นพวกนี้มันก็ไม่แพงแต่ถ้ามันมาลงที่เราลูกเต๋าอะเราเสียเงินไปแค่1บาทแต่ถ้าเกิดไปอยู่ที่เขาเราให้เขาไปเยอะๆเขาก็จะได้ลูกเต๋ามีคะแนนตั้ง5เลยนะ ถ้าไปรวมอันนี้เป็นแบบ ปืนฉีดน้ำ แห่เท้าโอเคปืนฉีดน้ำแลกเท้า เลย 78โอ้800เลยเหรอ ตึ๊ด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  เราจะลองให้ของ ใหญ่ๆเข้าไปดูนะคะ อ่ะ ลองให้อุนจิ ไม่ได้บวกบวกเนี่ยเราสามารถเรียกคืนได้เอ้าไม่เห็นคุณค่าของอุนจิเอาไปเอาไป แกเอามาก่อน ดีใจ เห็นไหม มารยาทที่เราต้องแบบถามเอามาก่อน เป็นไงล่ะ แต่ของมาเยอะเลยทีเดียว <coughs> องุ่นเซียวโฮ ไม่ได้บุกมาองุ่นเซียวโฮแพง อะไรเธอเอารถมาเหรอ รถก็สู้ได้ แกอยากให้ฉันเอาเหรอแล้วก็ ไป เท่ากันแล้วแค่เพิ่มองุ่นเซียวโฮมาบวกมา อ๋อ บวกก่อนโอเคได้เดี๋ยวเพิ่มลูกเต๋าให้ไม่อั้นเลย บวกบวก ไม่นะ กดกากบาทไปแล้วไม่เป็นไรฉันกดเธอบ่อย ช่างมันไม่ต้องทำหน้าอึก บวกเครื่องบิน บวกหน่อย ไปฉีดน้ำ ถ้าเกิดเขาเรียกมาเยอะๆเราต้องเอาของ ถูกๆบวกมาก่อนสิ ไม่เอาอ่ะ มันของ3ชิ้นเท่ากัน ไม่ได้ ไม่อยู่ บวัก ปุ๊บอิด เฮ้2ชิ้นเท่ากัน อ่ะบวกมาก่อน เธอบวกมาก่อน เยี่ยม โอเคแล้วให้ลูกเต๋าเขาไปเยอะมากเลยนะคะแต่ เพื่อ เท้าแล้วก็อึนจิเรายอมได้ทุกอย่างเพราะว่ามันขึ้นนาทีละ20บางครั้งก็10บางครั้งก็30เฮ้ ดู โอเคค่ะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบายจุ๊บๆถ้าอยากให้ทำอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะคะบาย